สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้สุดคุ้มแน่นอนกับ Toyota Camry นะครับ VIP สุดสวยเลยครับ คันนี้สมบูรณ์สุดๆ ชมเช็คทดลองขับมินบุรีนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ออปชั่นพอมีนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลังนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย 259,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,700 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถได้เลยครับ รถคันนี้สวยๆนะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ ขับประหยัดแน่นอน รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนดูแลง่าย รถสภาพดีมากๆเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีสวย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบาย สวยหรูขับประหยัดดูดีมีระดับจัดไปกับ Camry ครับ VIP สวยๆนะครับ ตกแต่งลายไม้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นซ้ายขวา เย็นหลัง เย็นหน้า เลือกได้เลยครับ ตกแต่งลายไม้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มีแอร์แถว 2 รถสวยมากๆนะครับ นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งาน ใครอยู่สาย LPG นะครับ รับเทิร์นนะครับ จะสดจะเทิร์นจะผ่อนจัดไปครับ สวยหรูดูดีแน่นอนนะครับ ขับสบายนั่งไกลๆสบายตัวแน่นอนนะครับ ลองชมได้เลยนะครับ รถติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ เพิ่งจะติดแก๊สเมื่อปี 62 นะครับ ติดมาได้ 6 ปี ไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ 200,000 กว่ากิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ รถสวยมากๆเลยครับ คันนี้จัดไปกับสภาพแบบนี้ ชมได้ทดลองขับนะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้า เบาะคนนั่งซ้ายก็ปรับไฟฟ้า มีแอร์แถวหลัง เบาะหนังสวยๆ ตกแต่งลายไม้ กว้างขวางนั่งสบาย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ จริงๆแล้วผมชอบเชียร์ให้ลูกค้าซื้อ Camry ครับ 1 มันก็ทนดีครับ และคันนี้ติดแก๊สมาด้วยครับ กว้างนั่งสบายประหยัดนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจก็จะบอกว่าดีประหยัดขับหรู ใครที่ไม่ชอบก็จะบอกว่าโอ้ไม่ดี ฉะนั้นใครไม่ชอบ LPG ผมก็ยังมี Camry ที่เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ฉะนั้นก็เลือกได้เลยครับ น้ำมันล้วนก็จะมีสีดำนะครับ ตอนนี้มีสีดำกับสี แบบนี้อีก1คันนะครับ คันนี้ติด LPG นะครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดเนี่ยถังโดนัทเนียนๆนะครับ เพิ่งจะติดมา 6 ปีเองนะครับ สวยๆนะครับ สภาพดีๆ ใครที่อยู่สาย LPG ขับประหยัดดูแลเป็นนะครับ จัดไปครับ คุ้มมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบเลยครับ มาทดลองขับนะครับ 259,000 บาท ผ่อน 5,000 ไปปลายนี่นะครับ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาท ใหม่แท้นะครับ 215,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับยางปี 2023 แก๊สสมบูรณ์ระบบเครื่องเกียร์สมบูรณ์ขับได้สบายคันนี้ในเล่มแจ้งว่าเป็นมือที่3นะครับดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับใครหาใช้งานจัดไปครับสวยหรูกว้างนั่งสบายอะไหล่เยอะแล้วก็อึดถึกทนนะครับที่บ้านผมจอดอยู่คันหนึ่งไมล์ 500,000 นะครับก็ใช้งานปกติมันขึ้นอยู่กับการดูแลและเอาใจใส่นะครับยิ่งคนที่ใช้งานเป็นใช้ LPG เป็นคุ้มแน่นอนนะครับทนจริงๆบอกเลยว่าทนอึดถึกและอะไหล่ก็เยอะมากๆครับการซ่อมบำรุงดูแลอู่นอกมีครับอู่ในมีศูนย์มีคุ้มมากๆครับกับสภาพและราคาแบบนี้นะครับราคา 200,000 กลางๆได้ขับ Camry นะครับแล้วก็ขับประหยัดด้วยครับก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้ลดลงเยอะมากๆ